ซิตี้แบงก์ที่ลุยกิจการด้านการเงินในไต้หวันมานานกว่า 50 ปี และก็เป็นแบงก์ต่างชาติที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวันได้ประกาศขายกิจการธุรกิจการเงินบุคคลใน 13 ประเทศ ซึ่งรวมถึงไต้หวันและประเทศไทยด้วย ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้บัตรเครดิตในไต้หวันนั้นมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ตอนนี้หลายแห่งกำลังสนใจตลาดการเงินบริโภค ทำให้ซิตี้แบงก์เหนื่อยกับการบริการบัตรเครดิตในไต้หวันมาก จึงคิดว่าเปลี่ยนคนมาทำจะดีกว่าซิตี้แบงก์ไต้หวันเป็นแบงก์ที่มีลูกค้าบัตรเครดิตในไต้หวันถึง 2.8 ล้านใบ มากที่สุดเป็นอันดับ 6 ในไต้หวัน ทำให้การถอนตัวออกจากตลาดธุรกิจการเงินบุคคลของซิตี้แบงก์ในคราวนี้นั้น ส่งผลกระทบต่อตลาดการเงินในไต้หวันไม่น้อย นอกจากตลาดบัตรเครดิตแล้ว การบริการบริหารการเงิน เงินกู้ ฝากถอนโอนเงินบริการตู้เซฟและ ATM ก็จะขายหมดเหลือเพียง 1 สาขา เพื่อให้บริการเฉพาะภาคธุรกิจเท่านั้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไต้หวันได้สั่งการให้ซิตี้แบงก์นั้นต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของลูกค้า และคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของพนักงานของตนอย่างเต็มที่ด้วยนี่ก็ดีนะครับซิตี้แบงก์บอกว่ายังไม่มีกำหนดเวลาที่แน่นอนที่จะขายกิจการในส่วนนี้ พนักงานจะยังไม่ได้รับผลกระทบโดยทันที และจะคุ้มครองผลประโยชน์ของลูกค้าอย่างเต็มที่ ทั้งนี้ธนาคาร DBS ของสิงคโปร์ได้แสดงท่าทีเปิดกว้างที่จะเข้าเทคโอเวอร์กิจการในส่วนนี้จากซิตี้แบงก์แล้ว กฤษณัย สประภาสรายงาน